อ่ะพี่แบร์ค่ะกับ
ครับผม
Origin อีกหนึ่งปี
วันนี้ก็กลับมาหลังจาก 8 ปีที่ผ่านไปนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับทาง
อืม
Origin อีกครั้งหนึ่งก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากเหมือนได้กลับมาบ้านเก่าครอบครัวเดิมครับผมก็ เมื่อกี้ พี่ทางพวกท่านผู้บริหารนะครับก็ได้บอกไปว่าการที่ได้มีโอกาสแยกย้ายออกไปนะครับผมต่างคนก็ต่างไปมีหนทางตัวเองแล้วก็วันนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ถือว่ามีโอกาสได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่แบบว่ากำลังมองหาคอนโดมิเนียมแต่ว่าครั้งนี้ในการกลับมากับร่วมงานกับทาง
ค่ะ
Origin ไม่ใช่แค่กลับมาร่วมงานกับทาง Origin อย่างเดียวแต่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Britania ซึ่งเป็นโครงการบ้านของทาง Origin นั่นเองนะครับผมก็โอ้โหครบ2เลยวันนี้
ยิ่งใหญ่เลย
<laughs> ใช่ครับแต่คนที่มองหาคอนโดเราก็เป็นกระบอกเสียงให้คนที่กำลังมองหาโครงการบ้านจัดสรรเราก็บอกให้ครับผม
เรียกว่ายุคนี้เราต้องเลือกโครงการที่ดีๆ
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยแม้กระทั่งวัยผมหรือวัยที่เป็นวัยรุ่นเด็กที่กำลังแบบสร้างตัวใหม่ๆนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยบางคนก็มองหาทั้งคอนโดบางคนก็อยากจะอยู่บ้านมากกว่านะผมว่าอันนี้ depend on lifestyle ของแต่ละคนนะครับผมแต่ว่าคอนเซปต์ของทาง Origin เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์เรื่องของเป็น creative living for all นะครับผมก็คือไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คือเหมือนกันหมดนะครับผมจะใครที่ชอบคอนโดไม่ว่าจะเป็น facility เนื้อที่ของห้องพักเอ่ยหรือจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวระบบการจัดการเนี่ยอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของทำเล สถานที่ที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมห้างสรรพสินค้าร้านอาหารนะครับผมรถไฟฟ้าวินมอเตอร์ไซค์ระบบขนส่งสาธารณะนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวบริทาเนียเหมือนกันบ้านบริทาเนียเนี่ยอันนี้เราก็อยู่ในทำเลที่ดีติดถนนใหญ่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม รับรองว่าทั้งสองโครงการนี้ confirm เลยว่าดีแน่นอน
เรียกว่าสไตล์ก็สวย
สวยครับสวยครับจริงๆผมว่า Origin เนี่ยก็เรื่องดีไซน์เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปในปี 2017 นะฮะสมัยนั้นก็คือน่าจะเป็นOrigin น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนโดที่มาแรงในเรื่องของ Duplex
อืม
นะครับผมจำได้ว่าโฆษณาผมก็มีโอกาสนะได้ถ่ายทำโฆษณาในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภคทาง Origin เนี่ย confirm แน่นอนว่าจริงๆแล้วดีมากๆ
พี่ณเดชน์ฝาก
ได้ครับวันนี้ก็ ฝากถึงใครนะครับผมที่กำลังมองหานะครับผมคอนโดอยู่นะฮะก็ถ้าเห็นรูปผมอยู่ข้างหน้าที่ไหนก็ตามนะลองเข้าไปคุยดูนะครับผมกับคอนโด Origin นะครับผมรับรองว่าคุณจะได้คอนโดที่มีทั้ง Facility ระบบการจัดการนะครับผมพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็คอนโดที่ทันสมัยนะครับผมเรา up to date มากๆครับผมกับทางคอนโด Origin นะฮะหรือว่าใครที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยนะครับผมที่ มีเนื้อที่ที่โอ้โหใช้สอยเยอะมากๆนะครับผมมีมุมต่างๆมีมุมส่วนตัวมีมุมของทุกคนในบ้านให้ได้ทำกิจกรรมนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่พาสุนัขพาหมาไปเดินเล่นหรือพาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นนะครับใช้เวลากับคนครอบครัวในพื้นที่ส่วนกลางก็ลองเข้าไปปรึกษากับทางบ้านบริทาเนีย
เออโอเคอ่ะพี่แม่ขาวันเกิดพี่ย่าเราโซยังไงบ้าง
ครับเรื่องงานเราจบแล้ว เรื่องงานจบแล้ว
จบแล้วค่ะ โอเค
โอเค
เป็นยังไงบ้าง moment
เป็นไงบ้างคะพี่แบร์ค่ะ
ก็ วันเกิดน้องก็ตอนเช้าก็ไปทำบุญนะครับผมน้องก็ไปทำบุญกัน นะครับแล้วก็ตกเย็นมาก็ พาแบบนัดเพื่อนๆไปกินข้าวกัน ครับน้องก็32แล้ว ผ่านไปแป๊บเดียวเองครับเวลา
มันพิเศษกว่าทุกๆปีไหมครับสำหรับปีนี้
หรือว่าเรียบง่ายเลย
จริงผมว่าทุกปีก็พิเศษเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นพิเศษในคนละแบบอะไรเงี้ยเพราะว่า ทำงานกันแล้วก็คงจะเหนื่อยๆกันด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบบ take it easy มากๆนะครับผมก็ตอนเช้าน้องก็อยากไปทำบุญนะฮะถวายสังฆทานใช่ไหมครับตกเย็นมาก็ชวนเพื่อนไปกินร้านข้าวต้ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีชิลๆอะไรเงี้ยครับมีความสุขกันดี
ชิวๆเนาะ เวลาได้อวยพรอะไรกับน้องอะไรบ้าง
ก็มีคุยกันอะไรเงี้ยครับแบบ Happy Birthday แล้วก็อวยพรเขาอะไรเงี้ยครับ
ภาพที่ลงเป็น special ไหมคะภาพที่ลงก็คือแบบ
ก็จริงๆก็ เก็บไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็
เออ
พักหลังๆมาก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบไปถ่ายรูป ที่ไหนกันหรือว่ามีงานที่เป็นคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เออ อืม
ก็เลยเอา moment ที่เราแบบแอบถ่ายเขาบ้างเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเอามาลงแบบ เป็นอีกหนึ่งการบอกความรู้สึกในใจว่าเรามีความสุขที่ได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยเรามีความสุขมากๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำให้เรามีเสียงหัวเราะได้อะไรเงี้ย
ต้องขออนุญาตลงไหมคะภาพนั้นภาพ
ไม่ขอแล้วครับ
ลงเลย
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 แสดงว่าลงเลยแต่เราก็ดูแหละว่าไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
เออ
แสดงว่าโทรศัพท์เราก็ภาพเขาเต็ม
ใน
อ๋อ
เครื่อง
คลัง
ครับไม่ต้องขโมยนะครับไม่มีอะไรมาก
เออ
อย่างภาพค่ะอย่างภาพแรกก็คือรูปอุ้ม
แล้ว
baby
อ๋อนั่นเป็นรูป
ความหมายคือไงนะคะพี่แบร์
คือหลังๆมาเนี่ยเราก็มี plan ที่เราแบบเดี๋ยวถ้าสมมติเราแต่งงานกันเสร็จเราก็จะมีน้องกันนะเราจะมีลูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะมีแล้วเลยเขาพร้อมมากๆอะไรเงี้ยเราเองก็พร้อมเหมือนกันแหละแต่ว่าเราหลังๆมาคือเราไปเล่นกับลูกของเพื่อนเราบ่อยมากๆเล่นกับคีรีบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ได้เห็นเขาในฐานะของการที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบแบบทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้แบบเล่นกับคีรีอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแบบอะไรหลายอย่างมันก็ดีครับดี
อืมกับแคป
เวลาเห็นเขาเวลา
เออ
กับแคปชั่น
กับแคปชั่นนี่แหละแม่ของลูก
แคปชั่นอะไรเงี้ยอนาคตของ
เอาก็ใช่ไหมล่ะก็ต้องเป็นแม่
อะไรอย่างเงี้ยแบบมันแบบ special แบบเลือก
ต้องเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยคือต้องตัดสินใจที่จะมีลูกจริงๆเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
พี่แบมมองภาพพี่ย่าเป็นแม่แบบในแนวแบบไหนบ้างคะ
คือเราเคยคุยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงคือคนสองคนมา เลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ยมันต้องมีต่างความคิดต่างวิธีการอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมานั่งตกลงกันก่อนว่าสิ่งไหนที่จะเป็นตรงกลางมากที่สุดเพราะว่าไม่งั้นลูกจะสับสน ไม่งั้นลูกจะรักพ่อกับแม่ไม่เท่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอ้เซนซิทีฟมากสุดท้ายคือผมว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มหรือยังครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ยัง
อย่าเอาอย่างเนาะ
ครับยัง
ในงาน
เห็นเขาอยู่กับเด็กมากๆ skill ความเป็นคุณแม่เขา
ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่แบบ พร้อมที่จะมีลูกเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่าความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อที่จะพร้อมที่จะดูแลเด็กเนี่ยอันนี้มันจะมาโดยธรรมชาติอะไรเงี้ย พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็เคยบอกผมเหมือนกันว่า ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบ เฉยๆยังไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่าแต่เมื่อไหร่ที่เขามาแล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกของการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันจะมาทันทีเลยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณ ของมนุษย์สัตว์อะไรเงี้ยครับที่จะดูแลหรือปกป้อง สิ่งที่เป็นอีกชีวิตหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
แล้วพี่แบร์เคยคิดภาพตัวเองตอนเป็นพ่อหรือยังคะ
ก็คิดนะครับคิดอยู่เสมอครับคิดอยู่เสมอครับ
ค่ะ อืม
ครับพาลูกทำอะไรหามๆอะไรแบบ
เออแล้วพี่ญาญ่าก็คอยปรามใช่ไหมคะทั้งพ่อทั้งลูก
โอ้แบบว่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยไม่หรอกครับก็อะไรที่แบบพาลุยๆได้ก็จะพาลุยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะแคปชั่นที่ว่าอยู่ด้วยกัน forever แล้วก็ทุก universe
อ่า
ทำไมถึงเกิดคำนี้ขึ้นมาคะ
ผมแอบมีความรู้สึกว่าจริงๆที่เราอยู่ณโลกปัจจุบันของเราเนี่ย ในมิติเนี้ยมันจริงๆแล้วมันมีอีกหลายๆมิติซึ่งเรา
อืม
ไม่รู้สินะฮะผมเชื่อว่าบางทีเราเกิดเดจาวูหรือว่าอะไรก็ตามผมว่า มันไม่ได้มีแค่โลกเราณ moment วินาทีนี้มันยังมีอีกหลายณเดชน์อีกหลายยาย่าที่ยังอยู่ใน
อืม เออ
ที่ไหนก็ตาม
อืม
ในห้วงอวกาศนี้แล้วผมก็เชื่อว่าโอเคถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้เจอกันในอีก universe อื่นๆหรือว่า
เออ
ในชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยก็ขอให้เขาได้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันนะนั่นเอง
ข้างรักไม่เบาเลยนะคะ
ครับผม
<laughs> อีกรูปหนึ่งค่ะคือก็น่ารักน่ารักที่ยาย่าหยอกเราเล่น จักรแล้
จักรแลจักรแล
<laughs> อันน่ารักอันนี้
คือ <laughs> ไม่คืออันนั้นเป็นแค่ว่า มันจะมีมีมอันนึงที่ถ้าถ่ายมุมเสยแล้วเราจะไม่ happy กันแต่ถ้าถ่ายมุมบนแล้วหน้ากดแล้วหน้าจะเล็กไง
อ่า อ่า
แล้วมุมเสยไม่ happy แล้วมุมบนหน้า
เออ
happy ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนั้น
อืม แต่เหมือนว่าพี่ยาย่า happy ทุกมุมเลย
เพราะว่าเล่นจักรแล้ผมเหรอไม่ใช่
แล้วก็มือก็สั่น
ก็ประมาณแหละครับก็แชร์ช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกัน
อืม กับ moment แบบนั้นกุ๊กกิ๊กบ่อยไหมคะเกิดขึ้นกับคู่เราบ่อยไหมคะ
ครับ ก็มีเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่นะผมเชื่อว่า มันก็ไม่ใช่ moment ที่เราแบบอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเงี้ยไอ้ช่วงไหนที่แบบมีโอกาสเราก็คงอยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุขอื่นๆก็มีเยอะมากๆที่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายเก็บไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอาศัย เราเก็บความทรงจำในช่วงเวลานั้นที่มัน
อืม
moment สำคัญมากที่สุดมากกว่าการที่ต้องไปวิ่งไปหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้หน่อยซิอะไรเงี้ย
อ่า
คือ moment ของการเก็บความรู้สึกหรือความทรงจำหรือประสบการณ์ระหว่างคู่รักกันเนี่ยผมว่า เอาเป็นโอกาสดีกว่านะครับผม แบบถ้ามีโอกาสใครฉวยโอกาสวันนั้นก็ได้เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ความทรงจำเหล่านี้ก็อาจจะขึ้นหน้าจอตอนวันแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะเออรวบรวม
ก็ อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะทำอะไรมากเป็น presentation แบบไหน
อืม ในเรื่องของของขวัญค่ะของขวัญวันเกิด
ของขวัญปีนี้ อย่าตลกนะคือ ผมซื้อหมวกคลุมผมให้เขา
เฮ้ย
อาบน้ำเหรอคะ
เพราะว่า ฮะ ไม่ก็หมวกคลุมผมมันเก่ามันเสียแล้วไง
อ่า
แล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรปีนี้เขาบอกซื้อหมวกคลุมผมให้ละกันเขาบอกโอเคได้ผมก็ซื้อหมวกคลุมผมให้ น่ารักดีเพราะว่าก็ใช้ก็ต้องผู้หญิงก็ต้องใช้เนาะเวลาสระผมอะไรเงี้ยแบบไม่อยากให้ผมโดนน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ย
เขาก็ชอบด้วยใช่ไหม
ก็แน่นอนครับพี่ไอตัวเก่าพังไปแล้วก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว
มันเป็นหมวกผมที่พิเศษกว่าธรรมดา
ไม่พิเศษหรอกครับผม100 กว่าบาทเองครับ
อ๋อนึกว่าแบรนด์ดังไม่มีใช่ไหมคะ
ครับไม่ครับน่ารักน่ารักแค่นั้นเอง
หรือว่าเราตั้งใจเลือกสีไหมคะ
ก็ตั้งใจเลือกให้แบบเป็นสีแบบเข้ากับผู้หญิงหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ขาวไม่อะไรก็สีชมพูเงี้ย
เออ reaction เหรอครับพี่แบร์ reaction แบร์ยากกินไหมคะหรือว่า
เขาไม่คิดครับเขาก็ดีใจเย้ที่แบบ มีหมวกผมสักทีอะไรเงี้ย
นั่นแบบ
แต่เขารู้อยู่แล้วไหมครับว่าเราจะซื้อ ให้
ก็เขาบอกว่าซื้อหมวกคลุมผมให้ฉันก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็โอเคก็อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะใช้ไปอีกนานด้วยอะไรเงี้ยบางทีซื้อ ไปรู้สึกของอื่นให้เราก็ให้หลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่เราจะให้ของที่แบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็เชื่อว่าหมวกคลุมผมก็พิเศษเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามในช่วงวันสำคัญหรือวันเกิดอะไรเงี้ยผมว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าเราแบบตั้งใจที่จะให้เขามันก็มีคุณค่าหมดแหละ
จะมีสิ่งของที่นอกเหนือจากนี้ที่อยากจะให้เขาเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับแล้วก็พาไปเลี้ยงข้าวแค่นั้นเองครับ
เพราะแหวนอะไรต่างๆก็ให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวก็ต้องให้อีกครับแต่ว่า
เออ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีให้อีกอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ